จือแม่โวกุมาชิมาคือเทแทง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 
ไฮพบกับรายการโอฮานะครัวไรอ่ะวันนี้เราจะมาทำซูชิยะทั้งสามเมนู วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาเพื่อ กูยังไม่ได้เชิญ มาเพื่อ Guinness World Record เป็นซูชิยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในสามโลก ขอเชิญพ่อครัวครับ สวัสดีครับไม่
คุณไม่เชิญเจ้าหน้าที่
ไปเรียกไปเรียกเจ้าหน้าที่มาให้หน่อยครับ
ไปไกลไป
วันนี้เราจะมาทำสามเมนูยักษ์กัน เมนูยักษ์ที่เป็นเกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นอะไรใหญ่ที่สุดฮะ
ที่ผมเคยจด record ไว้นะครับ ก็เป็นนาง สิบสองฮะ
นาง สิบสอง ใหญ่สุด
ใช่
เพราะอะไรครับผม
โอ้โหตัวใหญ่มากครับตอนนั้นที่ผมไปจด world record มา
นางสองเป็นผู้หญิง
เอาเหรอ
ใช่เป็นผู้หญิงที่แบบว่า
ไม่มี
ตอนเด็กๆ
ไม่มียักษ์
ตาบอด
ใช่เพราะว่าตอน
เขาควักตาไปกินแล้วก็เหลือคนนึงที่มีตาข้างเดียว
เว้ย
ทำงานได้ไงวะ
มันยักษ์ตรงไหนวะ
ไม่มียักษ์เลยเหรอ
มึงไม่ดูว่าตอนเช้าเจ็ดโมงอ่ะ
อ๋อโอเคเอาใหม่ครับเอาใหม่ฮะ
มีอะไรที่ใหญ่ที่สุดครับ
ญี่ปุ่นชุบแป้งทอดครับ
ญี่ปุ่นชุบแป้งทอด เอาเป็นอาหารอาหารอะไรใหญ่ที่สุดฮะ
ปารีสชุบแป้งทอดแล้วใหญ่สุดแล้ว
โอเคเดี๋ยววันนี้จะมาแบบว่าสามเมนูที่ใหญ่ที่สุดฝากจดด้วยนะครับผม
ได้ครับ
เราไปดูครอบครัวต่อเลยดีกว่าไป
ไม่เอา
ให้ให้
เมื่อกี้เสียงมันกังวานจัดเลย
ตกใจเลย
วันนี้นะครับผมเราเป็นผู้ช่วยทั้งสามท่านเพื่อที่จะต้อนรับกุ๊กทั้งสองคนที่มีชื่อเสียงมากในประเทศญี่ปุ่นของเราสามเมนูมีอะไรบ้างพูดคนละเมนู
ไข่ม้วนยักษ์
เทมปุระ ไม่รู้สิกูรู้กูถึงพูดแบบนี้มึงไม่รู้สิ
เขาปลาแซลมอน
โอเคนะผมเรามาทำสิ่งที่ใหญ่ที่สุดเพื่อที่จะให้ Guinness World Record บันทึกเราลงไปขอเชิญพิธีกรแล้วก็พนักงาน Guinness World Record ครับ วันนี้อย่างไรบ้างครับผมมาสัมภาษณ์ด้วยผมในวันนี้
ก็คือวันที่ผมมาสัมภาษณ์คือผมตื่นเต้นมากคือเตรียมตัวมาจากบ้านเตรียมตัวคำถามมาเยอะเลยวันนี้ก็ยังก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ
ไปเริ่มแข่งกันเลย
ไม่แข่งใคร
ไม่ได้แข่ง
ทำใหญ่ขึ้นมาอันเดียว
ให้แบบว่าให้มึงจดเป็น Guinness World Record เฉย
ใช่ครับ
มีหน้าที่แค่มาจด
ใช่แต่จะบอกไว้ว่าถ้าเกิดถ้าใหญ่ไม่จริงก็ไม่ต้องจดก็ได้นะต้องใหญ่จริงๆนะถึงให้มันลงจริง
เห็นแล้วเห็นว่าใหญ่เลยอ่ะ
อ่าแต่พวกเราเป็นแค่ผู้ช่วยแต่เรามีอะไรกุ๊กทั้งสองท่านที่มีฝีมือมาก
เป็นพ่อครัวใหญ่
ใช้ชะกาจ
ขอเชิญพบกับพ่อครัวที่ทำอาหารมานาน
มึงเป็นพิธีกรได้ไงพูดมันฉะฉานเลย
กูจะพูดไปเรื่อยไง ขอเชิญพ่อครัวใหญ่ครับผม
ไอ้
อันนี้มันคนจีน
อ้าวเหรอ
เออเดินมาใหม่เลยไม่เอา คนญี่ปุ่น
ไอ้เหี้ยกูต้องเดินใหม่กับมันไม่ได้
ไอ้ตอนนี้นี่มาได้แล้วมาได้แล้วแต่ไม่ใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่มีทำนี้จีนนะเกี่ยวห่อเกี่ยวห่อ
มันเหมือนคนญี่ปุ่นหน่อยขอเชิญพ่อครัวใหญ่อีกคนนึง
เดี๋ยวมันไม่สุดไงไม่รู้
เหมือน
มันหายอ่ะ
เหมือนเด็ดขี้ไว้ขอเชิญพ่อครัวใหญ่อีกคนนึง
เหมือนคนอยุธยา
เออไม่เหมือนเลยอ่ะ
เออไม่ไม่ญี่ปุ่นเลยว่ะ
เออเหมือนคนอยู่แถวแถวเนี้ย
อ่ะเหมือนคนญี่ปุ่นหน่อยเข้ามา
อันนี้ไมเคิลแจ็คสัน
เออ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยเอาญี่ปุ่นหน่อยดิ
เข้ามา
อันนี้คิดไม่ออกอันนี้คิดไม่ออก
อันนี้กระเทยเท่า
เชฟสองท่านที่ทำอาหารเก่งนะครับผมมาทำอย่างใหญ่กันเลยดีกว่า
ผมขอเปลี่ยนเชฟคู่หูนะครับ
มาเริ่มกันเลยดีกว่าเฉียวจิ้งฉางฟงชายังเฉียเชียหายเลีย
ไม่ใช่งิ้วอีก
มาฟังเนี่ย
เฮ้ยแต่เรายังไม่แบบว่ากลัวอะไรอ่ะอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่คือการคนละนะครับผมวันนี้
ไม่ทำกันละไม่เปิดแบบยิ่งใหญ่แล้ว
ยิ่งใหญ่
เธอนี่จีวะ ไซโยนาระ กะจิกะจิกะจิ ไซโยนาระเป่งเป่งเป่ง
เอาเอาที่มันง่ายๆก่อนบ้าง
อ่านี่แหละ
ปั้นๆอะไรเงี้ย
โอ้ยผมขอจดก่อนเลยได้ไหมฮะ
ทำไมอ่ะ
หัวหัวใหญ่มาก
ไม่เดี๋ยวค่อยจดเดี๋ยวค่อยจดครับ
เอาเอาควรเอาเมนูไหนก่อนดี
แล้วแต่
ปั้นเขาปั้นไงง่ายๆไง
เราก็ต้องทอดแซลมอนอยู่ดิ
ทอด
จีจีแซลมอนไง
จีทำไม
อ่ะกินแซลมอนดิบเลยเหรอ
ซาซิมิสปอน
ญี่ปุ่นจีแซลมอน กูบอกแล้วคนอยุธยา
จีด้วยเหรอ
มาอ่ะเริ่มต้นจากตัดสาหร่าย
ตัดสาหร่ายครับ
ใช่ดิโอเคบดาสา เย้
อันนี้เฮ้ยมึงให้เชฟแกะได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
มึงให้เชฟแกะได้ไง
แล้วมึงแกะที่อะไรล่ะ
แล้วกินอะไรล่ะไม่ยอมบอกอ่ะ
เอาอันดับแรกเอาสาหร่ายตัดฝอยผสมในข้าวก่อน
ซอย
โอ้ โห
ห้า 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 ไปเข้าตู้ไปเข้าตู้
ไปเลยวันนี้อย่างที่บอกคนดูไว้จะมาทำใหญ่เฉยๆแล้วกันสามเมนูทำให้ยักษ์ใหญ่นะครับผม
สำหรับการซอยสาหร่ายอ่าเล็กๆเลยเล็กๆเส้นๆเลย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยลองมีดลองมีดสับหน้าเลย
ระวังดิระวังดิ
แล้วก็ยังไงต่อเชฟเขาผสมในข้าวเลยเหรอ
ใช่เอาคลุกกับข้าวทั้งหมดที่เรามี
บุกข้าวนี่เหมือนคุกเข่าไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือนถ้าคุกเข่าก็ต้องฉันกำลังขอลองอ่อนวอนอย่าไปทิ้งตัวลงภูเขากอดขาเธอเอาไว้วันนุ่มสองมือขึ้นกราบ
เอาจบด้วย
ลอง
ด้วย
ลองให้ติดลิขสิทธิ์เลยไหมล่ะ
อ่าซอยไปอ่ะเอาส่วนนี้ผสมข้าวก่อนเลยอ่ะอ่ะอ่ะอุ้ยเยอะเนี่ยนี่เอาข้าวใส่นี่เลย
ต้องยักยัก
อืม อันนี้มันทหารนี่หว่าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ขวาขวาหันเนี่ย
กระตุกกระตักมากเลยเมื่อกี้นะ
ขวาขวาหัน
นี่ดูโอนิกิรินี่ไหมนี่
เอาเสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้ว ใครจะแดกก็แดกกูไม่แดก
เฮ้ย
สาหร่าย
ฮู้
ไปเล่นที่อื่น ไอ้ต่อยข้าวเละหมดไอ้ พี่แบ่งขายอยู่
ขอขอเพลงญี่ปุ่นหน่อย
มาจิโกโรจูเมโวกุมซิมาคุเซแทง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 กระดาษซีดีอันซีดีซูดีซูซาดา วันพีซ
ดักกันบอลดักกันบอล
ดาคอนบอล
สังแกงปองปะดื้อ
เฮ้ย
ซึกดังปองปะเด้
เฮ้ย
คารุกาชิรุชิปันมา
เฮ้ยหลัดมาด้วย
ทางนี้ทางนี้ดาบพิฆาตอสูรไหม
อ่ะได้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 
อ่ะจัดไป
ซื้อยาคู นาเรรู
ทำไมต้องซื้อยาคูก่อนเลยวะ
ฮานาซูดซี
ถ้าเปลี่ยนซื้อแล้วคุณเป็นซื้อไวตามิลได้ไหม
ได้ได้ท้องเสียเหมือนกัน
ลองลองดู
ซื้อไวตามิลที่ปากซอย
ไม่ได้ไม่เข้าปากอ่ะ
มีเพลงอื่นไหม
อ่า
Attack of Titan
ซาเกโยซาซาเกโยฮานาชินิโก คาจูเซเค ฮัสซะ อันนี้มั่วแล้ว
ทางหลังมั่วทางหลังมั่ว
เบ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 พระมังกรฟ้า เบเบพลังหงแดง
ไอ้เหี้ยภาคไทยด้วย
เบเบพลังพยัคฆ์ขาว เบเบพลังเต่าขนอง
เฮ้ยนี่ทุกพลังเลยดีกว่า แล้วก็ให้มีเชฟสองคนก็เหมือนกูทำคนเดียวไอ้
ผสมเลยไหมครับเชฟ
โอ้ย
ทำไมเชฟอีกคนนึงไม่ค่อยทำอะไรเลยครับ
ถามมันสิครับไอ้ส้นตีนเชฟนั่นน่ะ
อ๋อพี่พี่มาด้วยกันน่ะ
นั่งมาคนละเครื่อง คนละเมืองเว้ย
เชฟใหญ่
ผมไม่
ไอ้นั่นฮาราจูกุ
ตะบอลนะ
ไอ้โตเกียว
โอ้ยเด็กเมืองกรุง
โอ้โห ไอสัตว์เด็กในเมืองเขาด้วย
เออในเมือง
เด็กเมือง
เลย
พี่มีนมันทำตรงนี้ไหมอ่ะทำตรงนี้ไหมเออเขาจะเล่นเล่นเล่นกัน
จริงปะเนี่ย ดูมัน
ขอบคุณครับ
อ่า
เดี๋ยวไปบิณฑบาตที่อื่นต่อครับพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่พระไม่ใช่พระ อุ้ยร้อน
เดี๋ยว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 จะเอาเอาฟอยล์ปูโต๊ะ
ปูทำไมอ่ะ
เอาฟอยล์ปูโต๊ะ
ปูเพื่อ
เพื่อ
ใส่ม้าแล้วก็ดูดมั้ง ปั้นข้าวไงได้สะอาดเออ
ตรงน้ำตรงน้ำตรง
อ่ะจับจับอันนี้หน่อย เอานั่นออกเอานั่นออก
ทำไมไก่ที่มีน
เออ
จะเล่นกัน
ไหน จะไปไหน
ไอ้เชี่ยก็บอกให้กูทำไปไกล
เอาไงบอก
มา
ปั๊บเจ๊กอะมาเลยทำมาหน่อยทำมาหน่อยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นึกว่าจะทำเองนึกว่าเจ๋ง
โอ้แล้วหนักเนี่ย
ไม่กล้า
เอามา
เจเวเบอร์
โอเคไม่เป็นไร ไม่เทสักทีไอ้ผู้ช่วย
ดีมาก มาแล้ว
ว้าว ว้าว
เว้งเว้งไอ้เหี้ยนานกันเหลือเกิน
อะไรกันแทงแล้วอ่ะ อ่า
สมองต้องแน่นๆเลยนะเว้ย
เดี๋ยวใส่ใส่นี่ก่อนดิ
ใส่อะไรอ่ะ
ใส่ใส่ไส้
ใส่อะไรอีกอะ
ใส่ไส้
ไปเลยแน่นแล้วแน่นแล้ว
ใส่เลยนะ อืม
โอ้ยเฮียน่ากินว่ะ
อุ้ยเออ
เฮ้ย
น่ากินนะครับ
มึงห้ามแดงนะมึงจดอย่างเดียว
การมึงมาจอดไอ้เหี้ย
เออใช่กินไม่ได้
มาดูมันใหญ่จริงหรือเปล่า ดูสีดิ
พอป่ะเอาอีกป่ะ
เกี่ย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 ให้มันไงนี่ดิเกี่ยเกี่ยให้มันไปเรื่อยๆเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเกี่ยได้เหรอ
เฮ้ยทำไมดูทุเรศจังวะ
เฮ้ยไม่สามเหลี่ยม
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
นี่ไงนี่ไงจะสามเหลี่ยมแล้ว
เหมือนเหมือนพระเครื่องครับบอล
หลวงปู่โต๊ะ
เออเออได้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 
เอาแน่นเอาแน่นเลยต้องแน่นมากๆอ่ะต้องแน่นโคตรๆอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
แน่นๆเลยต้องมือตบอ่ะ
ไม่ต้องไปขึ้นนะ
ตบอ่ะมือตบอ่ะ
ยกดิ
เออ
แต่ว่าพี่อีกด้านนึงที่อยากเห็นน่ะ
เห็นสมอนพลิกเร็ว
แตะเลยแตะ
ได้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 
ทุกคนเอาให้ได้นะเว้ย
แตกแตก
ไม่ได้เราเก่งเก่งใจพี่เขานะเขามาเขามาเขาบินมานะ
แล้วเราก็ปั้นให้มันเป็น
อ๋อ
ก็รู้นี่
เออรู้แล้วไม่พูดอะไร
น้อยน้อย
เก่งเก่งเก่ง
กลับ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 
นี่นี่นี่เอานี่ลองอีกชั้น
เยอะเยอะอ่านให้มันแน่นไปเลย
เออ
เครื่อง
เฮ้ย
ขอท่าใหญ่ๆนะครับ
คนยุทธยาปั้นผ่าเครื่องเลย
เราอยากเห็นแล้ว
เออเดี๋ยวถาดคว่ำเอาถาดคว่ำมาใส่เอาถาดคว่ำใส่ก่อน
เออ
แล้วก็คว่ำหนึ่ง
ไหวเปล่า
สองสอง
ถ้าเกิดแตกมานะอย่าแตกนะ
เฮ้ยสไลด์แปะสไลด์แปะ
นี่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 
เออ
มาโอเคผมเราร่วมได้ยินดีกันครับผมเชิญพี่เข้ามาด้วยครับผมมีประโยชน์เลยนะจริงแล้วอ่ะไม่ต้องมาได้นะคุณวิดีโอคอลก็ได้
เออถ่ายรูปมานะถ่ายรูปนะ
หนึ่งสองขอบคุณครั
บพี่ขอบคุณครับ
อันนี้เราต้องลุ้นกันอีกทีนะว่าจะได้หรือเปล่าหรอ
ใช่
พี่เขาไปเช็คก่อน
เสียเวลาจังเลยนะพาเข้ามานึกว่าจะรู้เลยไงต่อไปเทมปุระแต่ว่ามันเป็นกุ้งไงแล้วก็กุ้งแล้วก็มีเท่านี้นั่นใช้ชื่อว่าเทมปุระใหญ่กว่าปกตินิดนึง
อันนี้เราต้องผสมน้ำป่ะ
ผสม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 
ขอขอขอน้ำ
นี่นี่มันเทคนิคผสมปูนนี่หว่า เขาลง
รู้เลยเยี่ยว่าก่อสร้าง
กลาง
หนึ่งหนึ่งประมาณนี้ไหมหรือว่าเอาเอาอีก
เปล่าใหญ่ได้กว่านี้เปล่า
อีกนิดนึงอีกนิด
นิดนึงนะ
นี่วิธีการเอาขี้ออกจากตัวกุ้งนะครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
ทำไมขี้มาอยู่ที่หลังวะกุ้งอ่ะ
เอาแปลกไอ้เหี้ยนี่
ทำไมอ่ะ
ถามโอ้โหดูมันถามทุกคนทุกคนดูมันถามดิ
ก็คือกูไม่รู้ไงอยากรู้เฉย
ไม่
คิดออกยังคิดออกยังคิดออก
เอ้านี่ก็ดูดิอ่ะเนี่ยนี่ขี้ใช่ไหมเนี่ย
เออ
ถามอะไรเมื่อกี้
ทำไมกุ้งอยู่ที่หลัง
โอ้โห วายอุ้ยอุ้ยดูเพื่อนอุ้ยดูถามเลย
เออเหี้ย
ไอ้
ไม่รู้ไง เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
มัน อย่างนี้เหรอซอยกุ้งอย่างนี้เหรอ
ละเอียดเลย
ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้เออเป็นชิ้นๆเออ
เฮ้ยแสดงว่าถ้างั้นต่อยอย่างนี้แป้งต้องข้นกว่านี้ป่ะ
คนตรงนี้แล้วก็ปั้นให้เป็นรูปกุ้งอ่ะสวัสดี
อ่ะเอาแป้งลงอีกนะ
ใส่แป้งลงอีกแป้งลงอีกเออแล้วเดี๋ยวพอมันข้นๆเราก็ขึ้นมาสรุปก็เป็นไอเนี่ยไอ้ลูกตุ้มขนมลูกตุ้ม
ป้องเน่งอะนะป้องเน่ง กูไม่น่ากินเลยว่ะ
อันนี้ปั้นนะ
ปั้นเป็นลูกกุ้งเลย
มันอยู่ตัวมันก่อตัวไม่ได้
ใช่มันก่อตัวไม่
มันต้องต้องทำแป้งดีๆทำแป้งใหม่
เอาฟอยล์เป็นบล็อกไหม
เออ
ได้ไหม
ไม่นี่เหรอ
ตอนนี้มันเป็นเป็นแพนเค้กอะ
ทำไงให้มันเป็นก้อนให้ได้เอาลงมาทอดอ่ะ
เอาลองเอาแป้งแบบนี้นะ
ได้ได้ได้ลองดู
เหนียวอีกนะ
เออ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 ยี่มันขี้เลยเหี้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละให้มันขี้เลย
ฉันรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย
ไม่เซลเลยไม่เซลเลย
รอสักแป๊บนึงครับ
ได้ครับ
เพราะว่าแป้งมันจะต้องเหลืองทองหน่อย
ได้สบอนก็เอามือจุ่มลงไปในน้ำแล้วก็ให้สุกแล้วก็ก็กินกินไปเรื่อยๆอ่ะ
เนี่ยนะ
แล้วเดี๋ยวผมจดเลย
เออดิ
เรื่องพวกขี้เกียจนี่
เฮ้ยเฮียสวยว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
สวยว่ะ
เฮ้ยจีบดิ
ขอเบอร์หน่อยดิ
มี
ไลน์ป่ะ
เป็นที่ไหนครับสวยๆแบบนี้
ไม่น่าบอกพวกมันหรอกไอ้คนส้นตีนพวกเนี้ย เฮ้ยป้องมัดป้องมาช่วยทำแป้งหน่อยแป้งที่แบบว่ากระจายกระจายอยู่รอบๆ
มันถึงมันถึงเวลาแล้วเหรอ
เออถึงเวลาแล้ว
เอาไม่ใช่นี่เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้เป็นแบบว่าเป็นเกล็ด
เกล็ดเนี่ยเกล็ดเลยเนี่ย
มันกรอบมันกรอบเกิน
เออมันกรอบไปมันมันกรอบมาแล้วไง
นี่ใส่นี่ป้องใส่นี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะทำแบบใส่มือแล้วเป็น
จะได้วน
ใช้มืออย่างเงี้ยใช้มืออย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะมึงว่ากูควรตัดขนจมูกยังวะ
ว่าควรนะ นี่ป้องที่ไหนเนี่ยได้เลยนะแล้วก็ร่อน
ไม่เอาใช้มือง่ายกว่า
เฮ้ยเหมือนอยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาอะไรไม่ได้อยู่
มั่วไอ้เหี้ยพวกเนี่ย
เหมือนเหมือนเหมือน
ทำเป็นนี่แล้วก็
ก็ดีกว่าไปทำยืนเล่นส้นตีนเลยอยู่ได้ มา
อาทิตย์
โอ้ดูดิเชฟเขาแกล้งผมอะเนี่ย
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
อะไร
อะไรอะไรเยอะ
มันคุยอะไร
อะไรเหรอ
พวกคุณได้จะทำงานมึงไม่ไม่จดนาทีอ่ะ
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวดักกระทืบแม่งเลยก็ไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมมาใหม่แล้ว
งั้นระหว่างนี้ผมขอเอ่อจดกินเนสบุ๊กในการตบมือแล้วสุดโลกได้ไหมครับ
อ่าได้ฮะ
คุณลองตบมือปกติครับ เร็วกว่านี้ครับ ผมสามารถเร็วได้กว่านี้เยอะเลย ผ่านไหมครับ
เดี๋ยวเกี่ยวไปตัดสินใจก่อนนะ
เป็นต้องคิดทุกอันเลย
หรือเอาเป็นตบมือข้างเดียวได้ไหมครับ
ได้ไหม
ลองดูฮะ
มึงตบคำตบมือข้างเดียวดังไหม ไม่มีใครดังนะครับผมสุภาษิตไทยบอกไว้ว่าตบมือข้างเดียวไม่มีไม่มีทางดังผมทำให้ดังได้ครับ
เฮ้ย
ได้ไหมครับ
อันนี้ชอบฮะ
เอาเลยเดี๋ยว
ตบมือข้างเดียวดังนะครับ
ชอบฮะสภาพผมไม่มีใครเชื่อถือ
ผมสามารถเอานิ้วแทงเข้าไปในหูแล้วก็ออกปากได้ครับ
เฮ้ยยังไงวะ
ออกมาเลยฮะออกมาเลย ไม่ออกฮะต้องออกมาให้เห็น
เขาละเอียดเขาละเอียดเขาละเอียดเขาเป็นทีมงานเขา
มึงไปหลอก
เขาขาย
เด็กหลอกไม่ได้
เสร็จแล้ว
ลูกกระบาด หรือไม่ก็ไข่ปลาวาฬหรือเหี้ยอะไรอย่างนึง
เหมือน
ติดกาว
เออบางแสนไอ้เหี้ย
เทมปุระเทมปุระที่สุดของเราก็เสร็จแล้ว และเมนูที่สามก็คือไข่หวานยักษ์ที่เรากำลังจะทำไม่ไม่เพิ่งมาตอนเพิ่ง
ยังไม่จบ
ที่เรากำลังจะทำกันให้มันสูง
ให้มันหนา
ให้มันแน่น
ให้มันเป็นเกลียว
ใหญ่
มันเยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะอันเดียว อันเดียวแต่อันใหญ่
ถ้ามันหนามันใหญ่
ผมจะขอจดอีกเล่มได้ไหมครับก็คือต่อไข่เร็วสุด
ลองดูฮะลองดู
เอางี้ว่าสามลูกจับเวลาใครทำเร็วที่สุดชนะไปเลย
โอเค
ได้หนังสือของเขาไป
เนี่ยเครื่องสำอางนะ
อ่าสามลูกนะ
หนึ่งสองเริ่ม
ช้าแล้ว
กี่ได้กี่นาทีครับ
สี่วิครับ
เฮ้ยเมื่อกี้กูนับไปเกินนะ
เกินไปเยอะเลย
เมื่อกี้สิบวิเลยนะ เอางี้พวกมึงอ่ะช่วยกันตอกเถอะนะจะได้ทำเยอะๆนะ
ไป เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ อ่าขอ
ใส่หมดถ้วยเลย
โคตรมันอ่ะ
เกลือใส่ไหมนิดนึงนะ ต้องกองได้ไหมต้องกองไหม
กองกอง
ถ้าไม่กองเราใช้เป็นอย่างอื่นได้ไหมฮะ
เบสได้เบส
นี่นี่เอ้ยอันใหญ่เว้ย
นั่นแหละ
กูขอเลย กูอยากทำอ่ะมาเจออันดีได้ไหม
เอานะ
เทีละนิดทีละนิดนะ
โอ้โห ดีเกินแต่ไม่เนียนเลย
ต้องอย่างนี้เลยเหรอ
เอาต่ำๆมิสบอลโอเคโอเคโอเคได้ได้
จุดไฟนะครับแล้วทำไงต่อวะ
ดันไปข้างหน้าดันหน้าดันหน้า
ดันจากด้านไหน
จะบอกให้นะเข้าร้านซูชิไปนะไข่หวานนะกูไม่เคยสั่งกินไม่ชอบกินแต่อย่างอื่นชอบกินปลาไหล บอกเฉย
เออ
เออ
ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ทำอย่างนี้
ไม่ได้คุยกับคุณนะคุยกับพนักงานครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณคุณเคยไปไปจด Guinness World ที่ไหนมาแล้วบ้างครับผมเหตุการณ์อะไรบ้างที่คุณประทับใจมากที่สุดครับ
อ่าเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุที่หนึ่งฮะ
มึงเป็นปอยตึงมั้ยเนี่ย
ใกล้แล้วนะ
ทำเป็นขนมไทยไปเลยทีนี้
ใกล้แล้วเนี่ย
อุ้ยมันไข่โลนะ แต่พูดถึงไข่นะมีไข่ไก่อะอยู่ในอยู่ในเล้าอ่ะแม่ไก่ก็ฟักอยู่ทีนี้ไก่มันกิ้งง่ายไม่รู้อยู่ในกรงงูเหลือม งูเหลือมกำลังฟักไข่ของมันอยู่เหมือนกันทีนี้ไข่ก็ออกมางูเหลือมก็ออกมาลูกงูเหลือมออกมาไก่ก็ออกมาด้วยงูเหลือมเลยเลี้ยงเลี้ยงไก่เป็นลูกเลยทีนี้เลี้ยงไปไหนไก่ก็เดินตามเดินเดินตามนึกว่างูเหลือมเป็นเป็นเป็นแม่ไงวันดีคืนดีก็ต้องโตขึ้นไก่ก็ต้องออกไปหากินเองก็เดินไปตามป่าตามเขาเจอหมาจิ้งจอก ไก่เจอหมาจิ้งจอกแน่นอนจิ้งจอกจะมาแดกอยู่แล้วไก่ก็วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีจิ้งจอกวิ่งตามตามจะโดนแดกไปแล้วไก่นี่ขึ้นได้เฮ้ยแม่ก็เป็นงูเหลือมนี่หว่ารัดจิ้งจอกตายเลยไก่
เป็นงั้นไป
ไก่เลยนะ
ความคาดหมาย
มันมันเหนือเหนือจานเลย
เหนือความคาดหมายมากเลยอุ้ย แตกเริ่มแตก
กระทะมันไม่ได้
พี่อะไรเสร็จหมอนน่ะ
ไม่ถึงครึ่งด้วย
เลยอ่ะไอ้เหี้ย
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขามีลูกมีเด็กแหละเด็กอายุตัวเล็กๆอ่ะเท่าป้องอ่ะเท่าไหร่
ขวบกว่าขวบกว่า
ขวบกว่ากำลังกำลังพูดเก่งเลยเท่านั้นกำลังพูดเก่งเลยไปเห็นแม่ฉี่อยู่ไงก็ไปบอกแม่ฉี่เหรอไม่ได้นะลูกค้าพูดคำว่าฉี่มันไม่พอพูดว่าร้องเพลงอ่าทีนี้เวลาเด็กมันปวดฉี่ก็บอกว่าแม่หนูอยากร้องเพลงน่ารักแม่ก็พาไปฉี่ใช่ไหมอยากร้องเพลงวันดีคืนดีแม่จะไปทำงานต่างจังหวัดก็เลยต้องฝากลูกกับยายก็พาไปยายก็เล่นไปเล่นไปเล่นไปจะนอนและค่ำๆแล้วก็ปิดไฟนอนกันแล้วไอ้หลานนี่ก็บอกยายหนูอยากร้องเพลงยายบอกมันดึกแล้วหนูมันร้องตอนนี้ไม่ได้มันเสียงดังหนูอยากร้องเพลงไม่ไหวแล้วอย่าร้องตอนนี้นะมันกลางค่ำกลางคืนอยู่พรุ่งนี้เช้าค่อยร้องไม่ไหวหนูอยากร้องตอนนี้เฮ้ยมันก็มาร้องข้างๆหูยายมา ซัดเต็มหูเลย แฉะไปหมดเลยยาย
อื้อเลยหูอื้อเลย
มึงเคยรู้จักนี่ไหมเขาเรียกว่าอะไรมูลที่หลังคาแดงที่แบบว่าเป็นเด็กที่เป็นออทิสติกอะไรอย่างเงี้ยวันดีคืนดีเขาก็จัดทัวร์กรุ๊ปกันไปไปเที่ยวสวนสัตว์กันคนนำก็นำไปปุ๊บเด็กเด็กก็เดินกันแอลแอลแอลครูก็ถามหนูไอ้ที่มันเป็นสีดำกับสีขาวว่าตัวอะไรหมีแพนด้าเย้ เด็กก็เฮกันไปพาไปอีกกรงหนึ่งหนูหนูหนูไอ้ที่หางยาวคืออะไรอันนี้ก็บอกลิงก็ตบมือเฮ แล้วก็ไปอีกกรงหนึ่งไอ้หนูที่ ตัวอะไรวะที่มันคอยาวตัวอะไร
ไอ้ยีราฟป่ะ เอ้ยเออเลยกูเนี่ย
มันโคตรโหด
กูว่าอันนี้แหละเราจะได้จนจดจริงๆแล้วว่ามันใหญ่จริงไม่เคยเห็น
ใช่ไหมครับพี่ใหญ่จริงเนาะ
ใช่ไหม
ใช่เออถือว่าใหญ่อะ
อยู่
กลับไปแล้ว
ทำเป็นพนักงานร้านซูชิเลยจ้ะ
ไอ้เหี้ยยืนเป็นโรงงานนรกเลยสัตว์
ค่าแรงมาสามร้อยไอ้เหี้ย
อ้าวหูยหมอนโอ้มันนานมากทุกคน
สู้สู้
จริงๆนะไข่เปลือกไข่ประโยชน์มากนะเอาไปแช่ผ้าทำให้ผ้าขาวขึ้นได้มีคราบเหลืองคราบอะไรใช่
ใช่แล้วก็อีกที่หนึ่งคือการที่ใช้ให้มันดีที่สุดอ่ะคือเอาเปลือกไข่ไปตากแดดเอาไปตามให้เป็นผง
ตามตามตาม
แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกไว้เอาไปทิ้ง
ทิ้งเลยไม่ได้เหรอ
ไม่เปลืองไม่เปลืองที่ แล้ว
พวกเราเก่งเลยเนี่ยนะ
เราเลิกกับปากมันเลย
ไม่ก็เราเป็นเชฟใหญ่สองคนไง
เสร็จแล้วตบมือให้มีกับตะบอล
และเพื่อน
เพื่อนด้วยช่วยทำกันหมดเลยไปดูอินเสิร์ตแล้วเดี๋ยวมาชิมกันรสชาติเป็นยังไงแล้วผลแล้วพวกเราจะได้จดลงกินเนสบุ๊กไหม ดู จบไปแล้วครับผมกับสามอย่างนี้ก่อนที่เราจะไปชิมกันรสชาติอะไรกันมาดูกันไหมว่าสามอย่างนี้เราจะได้เป็น Guinness Book Guinness Book ได้ฟู จะได้เป็น Guinness World Record ไหม เชิญคุณกรรมการเลยครับยังไงดีครับคุณบิ๊กกี้อุ้ยนี่
วัดวัดขนาดความความกว้างยาวฮะ
ตลับเมตรเหรอครับ
ตลับเทปฮะ
อ๋อไม่รู้
อุ้ยเราจะได้หรือเปล่านี่
อุ้ยอุ้ยนี่ไง
ว่าได้ไงก็ได้
อ่า
อ๋อเฮ้ยเขาละเอียดอยู่นะ
ใช่ฮะ
ละเอียดสิไม่งั้นเขาจะได้เหรอเรื่องไอ้ควายโง่
ดูผมมาคนเดียวผมผม
เขาจะได้เหรอ
ไอ้คิดไม่น่าพูดเลยกู
เอาอยู่เลยประมาณนี้ฮะ
มีสิทธินะมีสิทธินะ
อันนี้คือความสูง
อ๋อ
อ่าโอเค
มีสิทธินะ
ผมทำเพื่ออะไรครับเนี่ย
ต้องทำทุกอันเลยไหมอยากกินแล้วอ่ะ
อุ้ยอันนี้ก็มีสิทธินะ
ได้กูได้แน่นะ
อันนี้ใหญ่นะนี่ใหญ่นะแต่เต็มที่นะ
กูได้ก็ได้นี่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 
อ๋อ เฮ้ย
นี่
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่
แบบพิมพ์เขียวปั๊มลงมา เดี๋ยวไปขึ้นรูปที่ที่ที่อเมริกาฮะ
อ๋อค่อยไปสั่งพิมพ์ทีเดียว
ใช่ฮะ
กันพลาดไง
อ่า
feel เหมือนแฟลช สแกนเหรอ
โอเ
โอเค
อ๋อ
ค
มีสิทธิ์ครับเป็นไงบ้างครับผม
ได้แน่ได้แน่
อ่าโอเคฮะเดี๋ยวผมขอโทรถามทีมงาน
อ้าว
Hello
เฮ้ย
เฮ้ย
Yes
Hey Good afternoon
เฮ้ย สวัสดีตอนบ่ายด้วย
Yeah
คุยกันเล่นเหรอ
Hey yeah I'm fine here
I'm fine
Yes โอเคเอาเอาเอาคนไทยมาคุย
เขาอยู่สาขาไหน
เอาล่ะ
เขาอยู่สาขา
ครับ
อ๋อเขาอยู่สาขาไทย
ครับพี่ครับผมเรียบร้อยแล้วฮะ
ครับ
สามอย่างครับ ก็มีไข่หวานข้าวปั้นแล้วก็กุ้งทอดครับ
เทมปุระไอ้
อ๋อ
ได้ไหมครับผม
เดี๋ยวต้องให้ทางคณะกรรมการได้ลองชิม
โอ้ย
ทางแม่ง
เรื่องมากชิบหายเลย
โอ้โหแล้วบอกเอาอยู่เอาอยู่ไอ้
ไอ้เหี้ย
ว่าชิมเลยดีกว่า
เจมเจม
เออ
ล่วงเลยนะใช่ไหมใช่ไหม
เอาดิลองดูดิคนทำเอาไม่รู้อะ
ลงเลย กินเลยเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยเอาเอาน้ำจิ้มมาไหมน้ำจิ้มอ่ะ
นี่นี่นี่
นี่ไงโชยุโชยุวาซาบิมีไหมวาซาบิมีไหม
นี่นี่ร้านนี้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 
อร่อยอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอร่อยอ่ะ
ไม่ธรรมดา อร่อย
ต้องกินสาหร่ายด้วยเปล่า
ผมไม่มีโอกาสหรอก
ไม่มีไม่มี
ผมแค่มาจดแล้ว
ผมช้อนมาแล้วอ่ะ
ผมอยู่ตั้งแต่เมนูแรกเลย จะไม่ให้ผมชิมเลยอ่ะ
ต่อไปกุ้ง
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ยข้างในเหมือนลูกชิ้นเลย
ข้างในเหมือนลูกชิ้นเลย
อ๋อแป้งไง
แป้งล้วน
แป้งล้วนลูกชิ้นไม่มีเนื้อสัตว์เลย แป้งล้วน
ได้นะ
กุ้งทุกแป้ง
แต่ว่าถามว่าความรู้สึกมันก็ใกล้เคียงเทมปุระ
เออ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ก็ยังไม่ให้เท่าไหร่
ไข่หวานเลยไข่หวานเลย
ต่อหวานต่อ
แต่ว่าต้องหั่นนี้เนาะ
อ่า
อืม
ชิมแปลว่ามันยังไม่ต้องจิ้ม
เป็นไง
โอ้ยกูตักพอดีคำไม่เอาไป
อ่ะยังดูอีกก็บอกเลยให้ออกไปแล้ว
ช่องได้แล้ว
กดออกไปดูคลิปอื่น
อืม
มีหลายๆคลิปเลยไม่ว่าจะเป็น ดี โอ พี พี เอ โอ ไฟแช็ก
ใช่
วูดี้ดูดบ้านดำมาบอลเกมกาก
บ้านดำ ใช่
ไปหาดูสิ
ใช่แอลแซง
ก็จักรวาลโกอาน่าก็ไปดูสิก็มีให้ดูเยอะไปหมดนะก็ไม่ได้ชอบไข่หวาน
ก็แต่อย่างอื่นในหน้าส้นตีน
อย่างที่บอกไปคลิปอื่นมีเยอะมากมายนะผมยังไงก็ต้องฝากกดไลค์
อืม
subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็มาดูว่าช่องเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์งงไปหมดอยากจะดูอะไรใหญ่ๆก็มาดูอะไรไม่รู้เล่าเรื่อง
ได้อยู่มันได้อยู่
เหมือนมาดูเล่าเรื่องอ่ะ
ไปดูต่อก็ได้ต่อมีคลิปฮาๆสั้นๆแป๊บเดียวจบก็ขำๆกันไปเครียดๆทะเลาะกับแฟนกดดู
ได้
<laughs> ทำงานต่อ
เออ
ต้องการแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมโอฮาน่าช็อปซื้อเสื้อเราด้วยซื้อของเราด้วยเป็นการ support ติดตามใหม่ในคลิปหน้าสนุกสนานกันเยอะแยะมากมายสำหรับวันนี้โอนาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
มาชิมมาชิมอันนี้เหลือ
มาชิมดิที่อยากกินแย่แล้วน่ะ
ชิปชอบนี่
ชิปชอบ
เออชิปชอบเหรอชิป
ชิปชอบจะหาเรื่องเคยดูป่ะใครเคยดูป่ะ
อยากอยากกินทรงติงนะ
นะนะนะกินกันเด็กก็มันอยู่เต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 
มึงดูจริงไหม
โอ เอช เอ เอช เอ โอดาว